คนดลใจวันนี้นะคะก็ยังเป็นเรื่องราวของนักกีฬานะคะที่บอกว่าเป็นฝรั่งหัวใจมวยไทยนะคะคุณอองตวนลีโอปินโตนะคะสองสาวสองพี่น้องที่เป็นนักมวยนะคะชาวฝรั่งเศสเนี่ยก็ชื่นชอบมวยไทยอย่างมากเลยตอนนี้ก็เป็นที่โด่งดังรู้จักกันนะคะแถมยังปลุกกระแสมวยไทยให้มีสีสันอีกด้วยค่ะไปติดตามได้ในคนดลใจค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันมาไกลถึงค่ายมวยเซ้งบ็อกซิ่งอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้จะพามาดูเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคการซ้อมของสองพี่น้องหัวใจมวยไทยนะคะ ว่าเขามีเคล็ดลับการซ้อมยังไง ถึงได้ฝีไม้ลายมือตอนนี้นะคะ เป็นที่ยอมรับในวงการมวยไทย แล้วก็กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ค่ะ อองตวนและลีโอปินโตเป็นพี่น้องชาวฝรั่งเศสหลงเสน่ห์ในศิลปะแม่ไม้มวยไทย ตั้งแต่ครั้งย้ายมาอยู่เมืองไทยเมื่อสิบกว่าปีก่อน ทั้งคู่เริ่มฝึกซ้อมและเรียนรู้เทคนิคการชกอย่างจริงจัง สานฝันก้าวสู่สังเวียนนักชกมืออาชีพได้สำเร็จในสังกัดไทยไฟท์สร้างสถิติเป็นนักมวยต่างชาติอายุน้อยที่สุด ที่ขึ้นชกบนเวทีมวยลุมพินีและราชดำเนินเล่าประสบการณ์ที่ก้าวผ่านจนมีชื่อเสียง มาจากความมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อม และที่สำคัญคือความมีวินัยในตนเอง
นักมวยทุกคนก็จะต้องซ้อมหนัก ออกไปวิ่งก่อนประมาณสิบ สิบสองโล กลับเข้าค่ายก็ซ้อมอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมง ตอนบ่ายก็ ตื่นมาก็มาวอร์มโดดเชือก แล้วก็ซ้อมอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมง นักมวยทุกคนถ้าเกิดว่าอยากเก่งต้องขยันขี้เกียจไม่ได้ ถ้าเรามีความใฝ่ฝันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือให้สู้กับมันเต็มที่ แล้วก็ให้เต็มร้อย ถ้าเกิดว่าเราเลือกมาทางนี้แล้วก็ให้เต็มร้อย ถ้าเกิดว่าเราลังเลหรือหรือเราหลงทางทางเนี้ยมันจะมันจะไม่ได้ครับ มวยไทยเนี่ยมันสอนให้เรา ให้เกียรติคู่ต่อสู้ รู้จักเคารพครูบาอาจารย์
ก่อนที่ว่าจะได้ชกลุมพินีราชดำเนินนะครับ ก็ซึ่งเป็นเวทีมวยที่ว่าใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ ก็ต้องชกไอ้ต่างจังหวัดก่อนนะครับ ก็รู้สึกจะชกได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นก็ชกที่กรุงเทพแหละครับ แล้วก็ ก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นเวทีมวยที่ว่าใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็โปรโมเตอร์ก็เป็นโปรโมเตอร์จัดให้แบบ คนไทยที่ว่าเก่งที่สุด แล้วก็เป็นต่างชาติ แล้วก็เป็นต่างชาติคนแรก ๆ ที่ว่าได้ต่อยที่เวทีนั้นก็รู้สึกภูมิใจมากครับ
ย้ำว่าครอบครัวมีส่วนสำคัญที่ช่วยเติมเต็มพลังชีวิตให้ก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้
คือหนึ่งพ่อก็จะเป็นคนดูแลค่ายช่วยบริหารค่าย แล้วก็ดูแลว่าวันนี้ซ้อมดีไหมอะไรไหมส่วนคุณแม่เขาก็ จะ ดูแลเรื่องจิตใจตลอดอะไรอย่างนี้ว่าวันนี้เป็นยังไงเขาก็จะถามตลอดว่าวันไหนที่เรารู้สึกท้อหรืออะไรคุณแม่ก็จะให้กำลังใจเราตลอด คือทุกคนในค่ายครับคือทุกคนในค่ายก็สำคัญเท่ากันหมด ทุกคนก็เป็นครอบเหมือนเป็นครอบครัวเลยครับคือถ้าไม่ขาดคนไหนคนหนึ่งก็คงมีวันนี้ไม่ได้ครับก็อยากให้คนไทยหันกลับมาสนใจมวยไทยเหมือนที่ชาวต่างชาติตอนนี้ นิยมมวยไทยกันมาก
อยากให้คนไทยหันมาสนใจมวยไทยเหมือนเดิมนะครับ
แม้จะเป็นชาวต่างชาติแต่สองพี่น้องกลับเห็นคุณค่าของมวยไทย ที่ถือเป็นมรดกประจำชาติอันล้ำค่า และนักชกตาน้ำข้าวหัวใจไทยคู่นี้ ขอทำหน้าที่สืบสานศิลปะการต่อสู้ และปลุกกระแสให้วงการมวยบ้านเรา กลับมาคึกคักและมีสีสันอีกครั้ง